สังคมชาวพุทธแห่งประเทศไทยเราในยุคสมัยปัจจุบันนี้เป็นสังคมที่มักจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เช่นวัตถุมงคลมากกว่าจะพึ่งพาธรรมะ เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มาในรูปลักษณ์แห่งวัตถุมงคลนั้น เป็นสิ่งที่สามารถมองเห็นได้และจับต้องได้ แม้ว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่แฝงอยู่ในวัตถุมงคลนั้นๆ จะไม่สามารถมองเห็นได้ก็ตาม แต่ก็มีความเชื่อปักใจลงไปว่าวัตถุมงคลนี้ศักดิ์สิทธิ์จริง มีฤทธิ์มีอำนาจจริง สามารถดลบันดาล อย่างนั้นอย่างนี้ให้แก่ผู้บูชาได้จริง เมื่อสังคมแห่งชาวพุทธมีความเชื่อเช่นนี้ จึงเป็นที่มาแห่งความปรารถนาต้องการวัตถุมงคลนั้นๆมาครอบครอง จึงไม่แปลกใจเลยที่สมัยทุกวันนี้ไปที่ไหนจะเห็นวัตถุมงคลเยอะแยะไปหมด ถึงขนาดตั้งเป็นร้านบูชาวัตถุมงคล หรือยิ่งไปกว่านั้นก็ตั้งเป็นตลาดบูชาพระเครื่องไปเลยก็มีแม้แต่ตามวัดวาอารามต่างๆก็มีแผงพระตั้งไว้ให้ประชาชนได้บูชากันมากมายเช่นกัน ขณะเดียวกัน หลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาผู้เป็นเกจิอาจารย์ก็มักจะสร้างพระเครื่องหรือวัตถุมงคลให้ญาติโยมได้บูชากันอย่างไม่ขาดสาย เราไม่ปฏิเสธถึงความศักดิ์สิทธิ์แห่งวัตถุมงคลเหล่านั้น เพราะมันมีประสบการณ์และปาฏิหาริย์มากมายที่ผู้บูชาได้เจอมากับตัวเองเต็มๆถ้าไม่มีความศักดิ์สิทธิ์จริงก็คงไม่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเท่าทุกวันนี้ ในมุมมองของปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปนั้น ปุถุชนมักฝากความหวังหรือฝากหัวใจไว้ที่วัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ หวังให้ช่วยเนรมิตอย่างนั้นอย่างนี้ให้แก่ตน แต่ในมุมมองของพระอริยเจ้าล่ะ ท่านจะมองอย่างไรในความเป็นวัตถุมงคล วันนี้แอดมินจะขอนำเรื่องราวแห่งมุมมองของพระอริยเจ้ารูปหนึ่งมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน โดยในเคสนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลชนิดหนึ่ง ซึ่งมีนามว่าปลัดขิก ปลัดขิกคือวัตถุมงคลชนิดหนึ่งที่มีรูปลักษณ์เป็นลักษณะอวัยวะเพศชาย ที่เกจิอาจารย์หลายสำนักท่านได้สร้างขึ้นให้ลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปบูชา และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เกจิอาจารย์บางรูปบางสำนักท่านเก่งมาก สามารถปลุกเสกปลัดขิกให้มีฤทธิ์มีอำนาจถึงขนาดดิ้นได้และว่ายน้ำได้ประหนึ่งว่ามีชีวิตเลยทีเดียว มีสามเณรน้อยรูปหนึ่ง ท่านมีความชอบพอมีความนิยมในปลัดขิกเป็นกรณีพิเศษ ท่านได้ปลัดขิกอันหนึ่งมาครอบครอง และมีความปรารถนาที่จะให้ปลัดขิกอันนี้ของตนมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นไป จึงคิดอยากที่จะนำปลัดขิกอันนี้ไปให้หลวงปู่หาเมตตาปลุกเสกให้ วันหนึ่งณศาลากลางน้ำวัดธรรมมงคล ขณะที่หลวงปู่หาและคณะพระอุปถากกำลังพิจารณาตักอาหารลงในบาตรอยู่นั้น สามเณรน้อยรูปที่ว่านี้ก็ได้มาใส่บาตรทำบุญกับหลวงปู่ เมื่อกราบหลวงปู่แล้วก็ขยับไปหาครูบารูปหนึ่ง สามเณรน้อยได้เรียนถามครูบารูปนั้นว่าครูบาครับ ถ้าผมเอาวัตถุมงคลให้หลวงปู่ปลุกเสก หลวงปู่ท่านจะปลุกเสกให้ผมไหมครับ ครูบาตอบว่าลองดูครับเณร เผื่อหลวงปู่ท่านเมตตา ว่าแต่ว่าวัตถุมงคลที่จะนำมาให้หลวงปู่ปลุกเสกนั้นคืออะไรล่ะ เมื่อสามเณรน้อยเอาวัตถุมงคลออกมา ครูบาทุกรูปต่างก็อมยิ้มกัน และญาติโยมที่อยู่ตรงนั้นก็ขบขันกัน เพราะวัตถุมงคลที่สามเณรน้อยนำออกมาให้ดูนั้นก็คือปลัดขิกสีดำ เป็นปลัดขิกแก่นมะขามดำเมี่ยม แม้แต่องค์หลวงปู่หาท่านเห็นท่านก็อดยิ้มไม่ได้ สามเณรน้อยทำอะไรไม่ถูกเลย ขณะที่สามเณรน้อยกำลังก้มหน้าทำตาแดงๆเหมือนจะร้องไห้อยู่นั้น หลวงปู่หาได้หันไปดุครูบาทั้งหลายว่า ครูบาพวกนี้นี่ยิ้มกันทำไม หรือพวกท่านไม่มี ต่อจากนั้นหลวงปู่ก็หันมาทางสามเณรน้อยพลางกล่าวว่า ครูบาเณร เอาวัตถุมงคลอันนั้นมานี่ลูกมา ทำไมถึงเอาอันนี้มาให้หลวงปู่ปลุกเสกล่ะ สามเณรน้อยได้คลานเข้าไปหาหลวงปู่ พลางกราบเรียนว่า เขาว่าเป็นเมตตามหานิยมครับ ผมเห็นหลวงปู่เมตตาก็เลยอยากให้หลวงปู่ปลุกเสกให้ หลวงปู่หาได้เมตตาให้โอวาทแก่สามเณรน้อยว่า ลูกเอ้ย เมตตามหานิยมนะ มันไม่ได้อยู่ที่อันนี้ดอกนะ เราเป็นพระเราเป็นเณร เมตตาอยู่ที่ศีล คนจึงนิยม บิณฑบาตได้มาถ้าไม่มีศีลก็เป็นหนี้เขา ถ้ามีศีลเขาถวายมาก็ไม่เป็นหนี้ อันนี้นะ ท่านยกปลัดขิกขึ้น แท้จริงเป็นของควรบูชา เพราะไม่มีมันก็ไม่มีครูบาเณรเป็นคนขึ้นมา นอกจากบูชาแล้วก็รักษามันให้ดี อย่าให้มันวิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่ ไปชนคนนั้นคนนี้ มันจะพาให้เสียศีล เพราะไอ้นี่ละเราจึงถึงพระนิพพาน แต่ก็เพราะไอ้นี่ละทำให้เราเวียนเกิดเวียนตาย เพราะไอ้นี่อีกนั่นละทำให้คนต้องทุกข์ต้องยาก ให้รักษามัน มีมันไว้สอนธรรม ถ้าพระถ้าเณรไม่มีมันนะสบายไม่ต้องสู้ทุกข์สู้ยาก แต่มันจะมีประโยชน์อะไร เมื่อไม่มีมัน ก็ไม่รู้จักกิเลส ไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักวิธีแก้ทุกข์ ไม่รู้จักวิธีหนีทุกข์ ความพ้นทุกข์ก็ไม่มี ไอ้นี่มันจึงมีทั้งคุณมีทั้งโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นโทษแต่เพียงส่วนเดียว และไม่มีอะไรที่เป็นคุณแต่เพียงฝ่ายเดียว อยู่ที่เราจะเอามันไปใช้ในทางใด รักษาไอ้นี่ของเจ้าของให้ดีนะครูบาเณร ต่อไปท่านจะเป็นกำลังช่วยงานพระศาสนา เป็นลูกพระพุทธเจ้าผู้มีคุณค่า ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ คลิปถึงจะสั้นไป แต่ก็คิดว่าน่าจะมีสาระมีประโยชน์มากมายแก่ผู้สนใจนะครับ ก่อนจากกัน ใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอความสุขความร่มเย็นเห็นธรรมจงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ